แต่ว่าคือพี่เปาเขาก็ชอบซอด้วยครับแล้วคือผมก็ไม่อยากจะใช่ครับก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะลำบากใจกันซะเปล่า,ล,าลำบากใจซอหรือว่าลำบากใจพี่นะก็ลำบากใจซอด้วยแล้วก็ลำบากใจพี่ด้วยครับอะไรเงี้ยคือพี่เปาไม่ค่อยได้คุยกับซอเท่าไหร่ค่ะซอก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่เปาคุยกับใครด้วยอะไรเงี้ย อ๋อพี่เปาไม่คุยกับใครหรอครับเขาน่าจะคุยกับซอยคนเดียวแหละแต่ว่าน่าจะแค่เวลาไม่ตรงกันมากกว่าถ้าพี่ไม่บอกพี่เปาพี่เปาคงไม่รู้หมายถึงเรื่องของเราเหรอครับใช่ เชี่ยสวัสดีครับเอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ซีสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสสวััดีครบเฮ้ยวันนี้เกือบไปนะวันนี้โชวมาเลยครับใบเบสิบนานไหมป่ะงาค่ะไม่นานอยู่ข้าวหรืเปล่าไม่ได้เหรอค่ะอยู่ข้าวอีกไหมแอบแบบน่าจะธนาคารแอบปะ ครับทำไมไม่เคยถามเขาบ้างเลี้ยวอยู่ข้าวไหมอยู่ข้าวก็ไปกินดินะคะสองมาตรฐานเน,นาาจะไปเม่เหมือนกันเลยเหรอไม่เหมือนเข่าแล้วเราหรือเปล่าก็ได้เป็นเข่าแล้วเราก็โอเคนะครับจะอยู่กันสองคน,งนคุณจิ๊กซอนได้ผมเคยขี่เล่นนะครับเนี่ย เกิดเล่นเล่นขึ้นมาแล้วแต่ผมคิดจริงขึ้นมานี่ไปกันใหญ่นะปุจิศอค่อยเป็นค่อยไปค่ะอะไรนะครับค่อยเป็นค่อยไปผมคใจร้อนด้วยสิครับ <c oughs> พี่รีบเหรอ <c oughs> ก็ถามว่ารีบไหมก็ไม่ไรีบนาดนั้นหรอกครับ <c oughs> แต่ว่าแค่เป็นคนใจร้อนครับ ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยใจร้อนมากร้อนลุ่มเหรอคะใช่ครับยิ่งใจคนที่ใช่ด้วยยิ่งร้อนลุ่มหนักเลยครับออเขานี้พี่เคยมาค่ะหรือเปล่าเขานี้อ๋อไม่ไม่เคยมาครับเคยแค่ตอนที่มามันมันไม่ใช่เรื่องดีหรอครับผมอุ้มคนอุ้มศพอะครับอ<โฮ>๋อเนเน้าหนูนะอ๋อแต่วันนี้ก็คิดว่า อุ้มคนรักหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ <c oughs> น่าจะคนละฟิวกัน <c oughs> หนูก็ไม่อยากรู้สึกเป็นฟิลแบบที่โดนอุ้มแบบนั้นหรอกค่ะ <c oughs> <c oughs> เราเล่นนะครับเสวเล่นเสวเล่นครับเจวเล่น <c oughs> ไม่เคยมาครับผมไม่เคยมา คุณจิ๊กซอ์เคยทำอะไรสนุกๆไหมครับรเคยไหมยัยงไงอะคะเช่นกระโดดล่มไม่เคยคะ่ะต้องลองนะพี่จะพาหนูโดดเหรอเดี๋ยวคุณจิ๊กซอว์คนพาผมโดดอซอว่าไม่น่าจะรอดเฮียแล้วนะมีปืนด้วยเฮียโดดไปตายไม่ได้สัต์ หนูโดดได้เปล่าเอ่อคิดว่าได้นะครับแต่ว่าปัญหาคือผมมีปืนอยู่พี่เก่งว่าถ้าเกิดว่าโดดปุ๊บปืนควักปุ๊บเราแล้วจะตกลงไปอยู่กลางเขาฮะตรงนู่นอ๋อน่าจะไม่ใช่เรื่องดีฮะสวยจังนะคะใช่ครับเอาจริง<อ>เมืองเรานี่มันสวยมากเลยครับ แปลว่าเรามักจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ไมายืนมองอะไรแบบนี้หรอกเพราะว่าเรามมวแต่ทางานเพื่อคิดถึงอ,น,งอนา,อนาคตอยู่ถูกต้องไหมครับใช่ใช่จริงๆมองโไม่ค่อยมาที่แบบนี้บ่อยๆแล้วครับนานๆทีจะมาทีนึงมาแกงบ้างอะไรเงี้ยครับมคุณดดูีนกเห็นไหมมองแล้วบรรยากาศด,ดี เช้ยเริ่มเลยเถิดไวยสัตว์แต่คุณจิ๊กซอเคยมาที่อะไรแบบนี้ไหมครับไม่เคยคะ่ะไม่เคยเลยเอาแล้วแฟนไม่เคยพามาเลยครับไม่เคยคะ่ะเอาแล้วเขาพาคุณจิกซอไปไหนครับก็ไปเขาเนี่ยแหละแต่ไม่ได้สูงขนาดเนี้ <c oughs> ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับหนาวขนาดไหนคะ แต่ว่าถ้าเกิดผมอยู่ก็มันก็จะอุ่นก็ได้นะครับแอนโซขออยู่ใ,ใกล้ๆนะก็ได้ครับไม่ติดเจ้ยเริ่มเลยเถิไดไล้เฉินมันจะบ้าหรือเปล่าวะอุ่นจริงด้วยใช่ไมเครับบอกแล้วบางทีการที่เรามาดูวิวสวยๆ,ๆอะไรแบบนี้บางที oh. ต่ยิ่งอยู่กับคนที่เราถูกใจมันก็มันก็โอเคนะครับโอเคมากเด้เหรออะไรนะครับโอเคมากเลยเหรอคะใช่ครับโอเคมากเลยผมไม่ค่อยได้มีเวลามาทำอะไรแบบนี้นะครับส่วนมากพี่จะไปทำอะไรอ่ะคือช่วงนี้ด้วยความที่พอมันเป็นแก๊งะครับเราต้อง โฟกัสแกงมาแบบคือมาเป็นมาเป็นหนึ่งในทุกๆ,ๆเรื่องครับมันเลยทําให้เราไม่ค่อยมีเวลามาทำอะไรแบบนี้ยถ้างานเวลาพี่ว่างพาสอบมาได้ไหมได้สิครับได้ได้ได,ได้แต่ว่ามันจะดีเหลอครับคุณรอกิดว่ามันจะดีเหรอเรไม่ติดนะพอสอก็ไม่ได้มีแฟนก็ถูกครับแต่ว่าคือ พี่เปาเาก็ชอบซอด้วยครับแล้วคือผมก็ไม่อยากจะใช่ครับก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะลำบากใจกันซะเปล่าลำบากใจซอหรือว่าลำบากใจพี่นะก็ลำบากใจซอด้วยแล้วก็ลำบากใจพี่ด้วยครับอะไรเงี้ยคือพี่เปาไม่ค่อยได้คุยกับซอเท่าไหร่อ่ะซอก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่เปาคุยกัไใครด้วยอะไรเงี้ย อ๋อพี่ปาวาไม่คุยกับใครหรอครับเขาน่าจะคุยกับซอยคนเดียวแหละแต่ว่าน่าจะแค่เวลาไม่ตรงกันมากกว่า<อ>แล้วบวกกับช่วงนี้คือเขาน่าจะมีปัญหาอยู่กับบ,บีซีด้วยครับ<อ>ใช่ผมเลยคิดว่าเขาน่าจะไม่มีเวลามาคุยกับซอสักเท่าไหร่นี่ขนาดเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาเขาก็ยังไม่มาเลยค่ะเขาคงมีเหตุผลของเขาแหละครับเขาคงไม่ไม่อยากจะผิดนัดรอหรอกอ่า ้าพีม่มาหาซอซอก็คงไปทำงานแล้วแต่ซอรู้สึกว่าอย่อยางนี้ดีกว่านะดีกว่าทำงานเยอะเลยเฉลยของพี่ของพี่ของพี่ไอเฉลยของพี่นะครับใจไม่ได้ของพี่ของพี่ของพี่เออเปกันใหญ่แล้วเปกันใหญ่แล้วเปนกันใหญ่แล้วครับก็ก็ดีครับคดี <laughs> ก็แฮปปี้ดีแฮปปี้ดีเหมือนกันอันนี้พี่ต้องไปไหนต่อเปล่าก็ตอนนี้ยังไม่มีหะครับเดี๋ยวถ้าเกิดจะมีก็น่าจะเป็นช่วงออแอดดอกอะไรอย่างเงี้ยครับอ้าวแล้วโปรดีต่อทำมาคนเดียวเหรอครับใช่ค่ะใช่ไม่เหงาหรอไม่นะก็มีเพื่อนบ้างค่ะ แล้ว oh. จริงๆซอก็มีลูกยอนอยู่แล้วด้วยมีมีอะไรนะครับมีลูกมีลูกค่ะอ๋อ oh, เป็นเหมือนแบบว่าเป็นลูกที่แบบรับเลี้ยงมาหรือว่าเป็นลูกแท้ๆครับเอ่อลูกที่แบบยังไงอะ่ะใช่ใช่อ๋อเ oh, ือนลูกรับเลี้ยงมาอย่างเงี้ยแหละครับก็คือลูกแปะกาแฟเก่าค่ะ oh. เขาไปอยู่ด้วยกับซอก็ซอก็เป็นแม่เลี้ยงเดียวครับแย่ยังไงนะครับ อย่างนี้เด็กน่าจะรู้สึกว่าน่าจะขาดแต่ลูกอยู่กับซออก็มีความสุขนะผมเชื่อว,ว่าคุณซอหน้าทําได้ดี้วครับแต่แค่ว่ามันน่าจะต้องมีบางมุมที่รู้สึกว่าแบบถ้ามีมุมของคุณพ่อก็น่าจะดีก็อยากจะมีปลาให้แต่กลัวจปะปลาแบบนั่นแหละ ก็ค่อยดูไปครับผู้ชายในเมืองเยอะแยะถ้าพี่ไม่บอกพี่เปาพี่เปาคงไม่รู้หมายถึงเรื่องของเราเหลอครับใช่ก็ได้ครับผมจะไม่บอกแล้วกันแล้วคุณตออยากะค,ะคุณตออยากให้บอกหรือไม่บอกครับไม่ต้องบอกหรละคะ เพราะมันเป็นเรื่องของเอาเงี้ยวเชิญเอาเงี้ยวก็ได้ครับงั้นผมไม่บอกก็ได้ครับเป็นเรื่องของเราแล้วกันโอเครู้แค่เรารู้แค่เรานะคะโอเคครับก็แต่แล้วลูกของคุณซอชื่ออะไรนะครับชื่อซิกแล้วก็โกสองคนเหรอครับ แล้วก็มีนุ่มมันทำอีกเมิร์ฟอยู่บีจีอะค่ะอ๋อเมิร์ฟอยู่บีจีแล้วก็อะไรนะครับชื่ออะไรฟิกซิกค่ะซิกซิกอ๋อซิกแล้วก็อะไรนะครับโกะค่ะไอโกไอโกใช่ค่ะไอโกนี่ชื่อคุ้นๆมากเหมือนมีแก๊งหรือเปล่าครับไอโกไม่มีค่ะไม่มีน่าจะคนละไอโกแน่เลยผมรู้สึกชื่อคุ้นๆเหมือนมีมันมีแกง๊ง ไว้เดี๋ยวซอจะพาลูกมารูจักพี่เนาะได้ครับยินดีครับได้เลยมารูจักในฐานะไหนครับฐานะแฟนฐานะเพื่อนหรือว่าฐานะไหนครับอยากเป็นป้าเหรอคะก็ถ้าเกิดว่าคุณรอโอเคผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวซอพามารูจักพี่เนาะได้ครับยินดีครับ ที่กมพูดแบบไายว้เฮี้ยของพี่นะ้ว้็สัตว์ผมคิดอรอยู่ไอ้โง่เฮ้ยเออแล้วก็พอดีผมก็มีลูกเลี้ยงสองคนนะครับแต่ว่า,าผมคิดว่าถ้าเกิดเจอตอนนี้นะ่าจะยังไม่เหมาะเดี๋ยวไว้รอพร้อมๆมันเดี๋ยวค่อยเจอทีเดียวก็ได้ครับหมายถึงว่าให้ซอเจอลูกพี่เหรอใช่ครับพอดีว่าเขาสองคนค่อนข้างดื้อน,นะครับ เร้ลเลยคิดว่าอ,อยากเพิ่งเจอดีกว่าได้ค่ะได้แล้วนี่คุณซอมีเป้าหมายไหมเป้าหมายยังไงคะของตัวเองครับมีเป้าหมายมีเป้าหมายหรือ,อยังครับอ๋อซอเพิ่งตีตู้ไปหนะแล้วก็เดี๋ยวจะดูไปเรื่อยๆว่าจะทําอะไรน่าจะหาเงินก่อนอแล้วค่อยขึ้นอาวุธอะคะ่ะอยากทําอาวุธอะไรครับตอนนี้ที่คิดอยู่ ซอถนัดไม้นะ่ะโอ้ยนี่ได้ไม้มาหนะ่ตีขีกระจายเลยใช่ไหมฮะนดนเขาตีมากกว่าหรือเปล่า <laughs> อย่างนั้นกลับไปปกป้องตัวเองไงครับก็ยังดีกว่าไม่มีนะใช่ค่ะใช่อันนี้คือทําไม้พู้แดงเลยเหรอครับหรือว่าไงก <c oughs> ็ยรอดูก่อนว่ายังไงถ้าไหนจะลูกด้วยก็ต้องช่วยลูกด้วยนะอ๋อโอ้ยยิ่งไปกันใหญ่นะครับ ช่วยๆกันนะคะไม่เป็นไรลูกเราเองบุตรนี่เก่งเลยครับแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกได้ด้วย <c oughs> จริงๆลูกก็ดูแลตัวเองแหละแต่ก็แบบเอ่อถ้าลูกมีอะไรก็ให้บอกะคะ่ะก็ช่วยลูกบุตรน้อน่ารักเหมือนกันนะครับ <c oughs> พี่ก็น่ารักนะ อันนี้ไม่รู้ว่ารักได้หรือเปล่าอ่ะก็รักได้นะครับถ้าเกิดคุณซออยากจะรักผมก็ไม่ติด <laughs> เชีย่ชยเฉยผู้เชีย่ยวไอปวายฝาดของพี่เฮ้ยว่าเดาฝาดเริ่มเลยเถิดวะเริ่มมันปลายวะ <laughs> เชีย่ยมังเริ่มบานปลายแล้ววะ่ะ <laughs> เชีย่ชยไงดีวะเชี่ยถ้ามีกูทำลึกแน่ เออเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมน้องหน้าต้องไปเตรียมแอร์ดอปะครับอุนลอแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวออคุยกันทางข้อความได้ไหมครับได้ค่ะได้เออว่าแต่แล้วตอนนั้นที่ผมตามหาตัวคุณซออยู่ที่พี่ปเปาจ้างให้ตามครับคือเห็นเออคุณซอคุยกับสภาอยู่คนหนึ่งชื่อชงอ้างอ,อ๋อยัง,ย,งยังคุยกันอยู่หรือเปล่าครับถ้าเกิดยังคุยกันอยู่ผมว่าเขาน่าจะไม่โอเคหรือเปล่าครับชงอ้างเหรอใช่ครับ เขาก็ไม่รู้นะก็บอกแล้วไงว่าเป็นเรื่องของพี่กับซออนะอ๋อโอเคได้ครับงั้นกะตองอลนอือไม่ได้บอกใครนะอืมไม่หมายถึงว่าถ้าเกิดหลังนี้ถ้าเกิดเขารู้เขาจะไม่เขาจะไม่โอเคกับุึตซอหรือเปล่าครับหรือว่าไงซอก็ต้องเลือกกันถูกไหม ใช่ครับเราซึ่งบอกว่ามันน่าจะลำบากใจนะตอนนี้เขาน่าจะยังไม่วางแค่คิดเผื่อนะครับไม่ต้องคิดมากหรอกใช่ไหมเธอขาอาจจะไม่ดูก็ได้ใช่ก็ซอก็บอกทางไงว่าซอไม่ได้บอกใครโอเคครับงั้นก็เป็นว่ารู้กันแค่เราใช่ค่ะแค่เรา สัตว์เฉินสมมากเห็นคนที่เขาเข้ามาสมมากก็จะแบบวางแผนไว้ให้แบบพอมีอาวุธปุ๊บก,ก็จะมีแก๊งอะไรไงครับคือซอก็ไม่อยากทิ้งลูกนะพี่เข้าใจไหมอืมเข้าใจครับอืมซอห่วงลูกอ๋อคือเป็นห่วงว่าแบบถ้าซอไปมีแก๊งแล้วเขาจะเหมือนกับว่าไม่มีเวลาดูแลเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะใช่ก็คือไม่มีเวลาแบบอยู่กับเขาด้วยอืมโอเคอันนี้ก็พอเข้าใจได้อยู่ ถ้าจะเข้าแก๊งก็คงเอาลูกไปด้วยอะไรเงี้ย<อ>ต้องอยู่กับลูกอะไรเงี้ยค่ะเฮ้ยตอนนี้<อ>แก๊งรับคนเยอะอยู่นะครับดูเหมือนแก๊งหลไรแก๊งจะแบบว่ามีไฟแล้วแบบว่าเขามาลุยเต็มที่เยอะมากเลยรอมีในใจบ้งางไหมครับ,บนัน่นแหนะคะลูกลักมาก็ได้ครับคุยก่อนเลยครับ เ้ยเริ่มเลยเถิดแล้ววะนี้ละ่ะบานปลายละอย่งที่ในหัวเอาดิวะเอาดิวะลูกหลือผัวเออวะลูกหลือผัว,วทักบาว่านี่เฮียไม่มีสตินะพี่ถามอะไรนะอ๋อเปล่าผมจะบอกว่าแก๊งมีไฟเยอะแยะเลยครับที่แบบว่าเขาพร้อมจะลุยเต็มที่พร้อมที่แบบจะขึ้นมาเพื่อ กพื่อจะคุมเรียกได้ว่าผลประโยชน์ของเมืองอยู่อะไรเงี้ยครับมันมีแก๊งที่เขาพร้อมจะขึ้นมาเยอะมากเลยแก๊งไหนหรอซอก็ยังไม่รู้นะเรื่องเนี้ยผมยังไม่ได้คิดไว้ใช่ไหมครับใช่ค่ะใช่ได้ก็ไว้ถ้าเกิดสมมติว่าเอ่อซออยากคิดเรื่องนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมช่วยคิดโอเคไหมโอเคซอไดล้ไม่ต้องปวดหัวไงอืมขอบคุณนะคะ ครับก็ถ้าเกิดตอนจะคิดได้คิดแต่เรื่องของผมเรื่องของผมมานเรื่องของเราก็พอได้ตอไม่ติดผมก็ไม่ติดนะไอ้เฉยเฮ้ยเดือนเดือนนี้เดือน,นเฮียอะไรเนี่ยทำไมมีข้อข้อได้ขนาดนี้อันนี้<ฟ>พวกน้องๆพี่ตามหรือ,อยังเนี่ยอ๋อมีมีม,ม,มีข้อความมาอยู่ครับอ๋อ งั้นให้พี่่นไปส่งซอที่ไหนดีครับส่งที่ผับก็ได้เพรารถซออยู่ที่นู่นนะอ๋อได้ครับแล้วจะให้พี่เรียกซอว่าซอเชยๆหรือว่าจะให้เรียกว่าชิรักดีครับรบอเล่นนะครับรอเล่นรอเล่นครับรอเล่นรอเล่นรอเล่นนะครับไปรอเล่นแต่ซอขิดจริงนะนี <laughs> ่ครับ จะขับแทนดียจะขับแทนซะนแล้วได้นะซอ,อยากขับไหมซอ,อยากขับไหมครับไม่เอา,าอ่ะเดี๋ยวซอพาพี่ตุยโอเคครับเดี๋ยวขับให้ไม่มีสติ เออ่รถซอยอยู่ที่ผับใช่ไหมครับใช่ค่ะใช่เมื่อกี้ยังไม่มีวีใช่ไหมคะเอ่อโอเคครับได้เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งโอเคซอยซื้อข้าวไว้ยังจะไปทำงานต่อใช่ไหมครับมีแล้วที่พี่ให้เมื่อกี้ไงซอมีอยู่ซอ,อยกโอเคได้เลยพี่ไปกี่โมงเนี่ยครับก็ยังอยู่อีกสักพักใหญ่ๆเลยครับ ถ้าเงนาซอจะไปอย่าซอทักหาก็ได้ได้ครับหรือว่าถ้าเกิดซอคิดถึงก็ทักหาได้นะครับได้ค่ะพี่กิ้ยยยยยยยเอยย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 บยยยยยย นี่ซอยไปทำอะไรครับไปทำเอ่อพวกตัดตัดไม้หรือว่าอะไรหรอน่าจะไปเหล็กไปหาลูกไปทำอะไรครับเหล็กอะค่ะเหล็กอ๋อไปทำเหล็กเหรอครับใช่จีเหล็กอ๋อจีจีเหล็กในเมืองใช่ไหมฮะนอกค่ะนอกนล้าเมืองเหรอครับใช่ทำไมถึงต้องจีเหล็กเอ้เมืองล่ะในเมืองไม่เยอะกว่าเหรอครับไม่รู้ลูกใครอะถ้าถามถ้าถามผมว่าจีเหล็กในเมืองปลอดภัยกว่านะครับ ก็มึงโจมันเยอะครับอ๋อได้ค่ะถ้าสมมติอ,อุ้ยวันร้าครับถ้าสมมติซอดโดนป้นเนี่ยซอจะทักหาพี่นะได้ครับเอาทักมาเรี<ด> <ไป S 1> ยบรไปช่วยเลยถ้าสมมติขี่ม้าขาวหรือเปล่าคะได้เป็นพวกขี่แกะขี่ลาอะไร <c oughs> ไปช่วยนะ <c oughs> ถึงเหมือนกันครับไม่ต้องห่วง สอมไม่ว่าเวลาเรื่อ,กองกุนซเจะโจนเนี่ยพยายามจำรูปพันศาสนของเขาให้ได้เยอะนะครับเขาใส่ชุดอะไรลักษณะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะค่อนข,ข,ข,ข้างสำคัญนะโอ,อเคค่ะ อีเล็กนเมืองไม่ได้แล้วเอาเหรอกูไม่รู้อะ่ะกูพูดไปเรื่อยกูจำจำจำของเก่าอะ่ะพี่จำเสียงซอได้เหรอจำได้สิครับจำไมจำไม่ได้ละอเปล่าเห็นถักที่นู่นไงซอก็อะไรงงอ๋อจำได้ครับจำได้เรับที่หายไปนะ่ะซอรไม่กล้าทักหานอนจะไป อะไรนะครับขออีกทีซอบอกว่าเห็นพี่หายไปอ่ะซอก็ไม่กล้าทักหากได้ซออยากทักเมื่อไหร่ก็ทักกันเลยครับอ๋อเฮ้วันนี้วันลงมาที่สาม เขาน่จะตามพี่กันแล้วนะเออแค่ตีสองลงแล้วอ๋อใช่ครับฮัลโหลน้องก๊อฟว่าไงน้องชายว่าไงน้องชายเอ่อพี่กำลังไปส่งซอครับโอเคได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เยรีบกลับไปครับน้องก๊อฟรอบเดียวนะเห็นไหมครับน้องชาย คร, <S <S รครับไว้คุณซอครับไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณซอว่่างเดี๋ยวผมพาไปรู้จักน้ำกรอบครับได้หาได้น้องนีใส่ดีแล้วก็เก่งมากด้วยน้องน้องของพี่หรอ ใช่ครับเป็นเป็นไม่ร้องแท้ๆหรอกครับแต่ว่าเป็นเหมือนเป็นแบบน้องๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าได้ค่ะได้งั้นผมส่งนี้นะครับขอบคุณนะคะครับมีอะไรก็ทักมานะครับ,บค่ะ,คะถ้าไม่มีกระทักได้นะฮะเดีย๋ยวจะทักไปหานะคะโอเคครับบานปลายบานปลายเอเชียเลยบานปลายแล้วลูกพ่อเออ ม่้กูหยิบแว็จจบแคปทีไว้เยอะบานไปบานไปจริงจีงั้นจะบานจริงจีงั้นบานจีอะไรเนี่ยเฮ้ยากุยยโททรศัพ์เฮ้น้องอะไรเนี่ยเขาส่งจกี่ยวไปเรื่อยสุดท้ายการแบดต่าร้องนี่ห่ากว่าเดิมเลยเฮ้ยน้องไรเกมเนี่ยครับนะครับจำเป็นสี่ชั่วโมงออกไปเลยน้องคอมเพลไงมาคอมเพลย์อะไรตรงนี้อ่ะน้อง ในโลกความเป็นจริงก็เล่นเกมไปติเออเสียบมันเข้าอ,อ่ะน้องเฮ้ยน้องมาคอมเมนต์อะไรครับน้องผมได้ยินคำน้องอะไรของน้องเนี่ยเฮ้ยน้องเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย Destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of me. I just wanna be the best at what I know.